ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมรับฟังบรรยายสรุปและพบปะกำลังพล หมวดลาดตระเวนที่ 2 กองร้อยทหารม้าลาดตระเวนหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 31 เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2569 เวลา 14 นาฬิกา พลตรีณรงค์ ตันติสิทธิพรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี พร้อมด้วยคณะฝ่ายอำนวยการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่รับผิดชอบโดยมีพันโทอายุธ รุ่งเรืองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 31 การลงพื้นที่ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานด้านความมั่นคง และติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมพบปะพูดคุยและให้กำลังใจกำลังพลหมวดลาดตระเวนที่ 2 กองร้อยทหารม้าลาดตระเวนหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 31 ซึ่งเป็นหน่วยกำลังหลักที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน ควบคุมพื้นที่และสนับสนุนการรักษาความปลอดภัยในระดับพื้นที่ปฏิบัติการ ในการนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ได้รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับภารกิจหลักของหมวดลาดตระเวนที่ 2 ตั้งแต่โครงสร้างการจัดกำลังรูปแบบการวางกำลังในพื้นที่แนวทางการลาดตระเวนเชิงรุกการเฝ้าระวังและป้องกันเหตุตลอดจนการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีเอกภาพและสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและบริบทของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การบรรยายสรุปดังกล่าวยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของหน่วยทหารม้าลาดตระเวน ซึ่งเป็นหน่วยที่ต้องอาศัยความคล่องตัว ความชำนาญในภูมิประเทศและการตัดสินใจที่แม่นยำโดยกำลังพลจะต้องปฏิบัติหน้าที่ทั้งด้านการตรวจการ การเคลื่อนที่ลาดตระเวนและการสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงในระดับยุทธวิธี เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนและลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ โอกาสนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของวินัย ความพร้อมเพรียงและการทำงานเป็นทีมพร้อมทั้งกำชับให้ยึดถือหลักการปฏิบัติทางทหารอย่างเคร่งครัด ควบคู่กับการเคารพกฎหมายและสิทธิของประชาชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสวัสดิภาพ สุขภาพร่างกายและสภาพจิตใจของกำลังพลพร้อมเปิดโอกาสให้กำลังพลสะท้อนปัญหา อุปสรรคและข้อเสนอแนะจากการปฏิบัติงานจริง เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ในการปรับปรุงแนวทางการปฏิบัติให้เหมาะสมกับสถานการณ์และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจในอนาคต การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและรับฟังบรรยายสรุปในครั้งนี้ นับเป็นส่วนหนึ่งขององค์การขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงเชิงระบบ ที่มุ่งเน้นการบริหารจัดการกำลังพลอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในแนวหน้า และตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีในการปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ต่อมาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอมายอสำรวจความเสียหายจากเหตุลอบวางระเบิดป้อมตำรวจ พร้อมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายด้านทรัพย์สิน จากเหตุลอบวางระเบิดป้อมตำรวจยุทธศาสตร์ปาลัด หมู่ที่ 5 ตำบลลางา อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเกิดความไม่สงบในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 20:45 น.ในการนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้นำความห่วงใยมอบให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำป้อมตำรวจ พร้อมมอบเงินบำรุงขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ประจำป้อมตำรวจณปัจจุบัน